ว่ายังไงครับ ไอ้คุณสกาย
มึง กูขอถามมึงอีกที ขอแบบจริงจัง มึงไม่ได้ชอบไอวีใช่ปะ
ทำไมวะกาย กูจะชอบหรือไม่ชอบ มันก็ไม่น่าสำคัญป่าวะ กูจะบอกให้ฟังนะเว้ยกาย คือมึงจะไปไล่ถามทุกคนอย่างนี้ไม่ได้หรอกเว้ยว่าเขารู้สึกยังไงกับวีนัส กูถึงบอกไงว่ามันไม่สำคัญ มันสำคัญแค่ว่ามึงสองคนน่ะรู้สึกต่อกันยังไง แล้วถ้ามึงอยากรู้นะเว้ย กูจะตอบให้ เออ กูเคยชอบวีนัส แล้วกูก็ยังชอบอยู่ด้วย กูชอบแบบเพื่อน เชี่ย แกล้งมึงมึงตลกดีว่ะ หงอยเลยเหรอวะ
จริงนะ มึงอย่าล้อเล่นนะเว้ย
เออ กูพูดจริง